โดนแล้วครับผมโดนนี่ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับมาแล้วครับตัวใหญ่ครับ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมลากมาโอ้ อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่สวยสวย สวยสวยสวยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดโอ้ มาแล้วครับผม ครับสวยสวยสวยครับผมสวยสวย ลบลบลบ สวยสวยครับตัวนี้ใช้สวย ใช้สวยครับใช้สวยครับ ดูฮะ โอ้โห สถานการณ์เป็นไงบ้างครับผม
ทำปลาหายอีก
โอ้ <laughs> ดูฮะที่เดียวฮะที่เดียว
หลุมเดียวอ่ะ
หลุมเดียวเนี่ยหลุมเดียวไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มีแต่ไซส์เนี่ย ไม่เนี่ยวางปลาไว้
อย่าไปอย่าไปทีพี่
วางวางปลาไว้โอ้เดี๋ยวตอนนั้นหยิบไปด้วยแน่นอนเลย ไหนเอากลับมากี่ตัวเนี่ย อะไรสองไอ้สองตัวหนึ่ง
ดูฮะหลุมเดียวนะครับผมวันนี้ มีหน้ากายครับหน้ากาย
จ่าย
เอ้น้องไลท์น้องไลท์ก็ได้ป่าเห็นไหม ไหนปลาน้องไลท์
ตัวน้อย
โอ้พ่อหกเจ็ดตัวละมั้งตรงนี้ที่เดียวเนี่ย อ่ะเดี๋ยวติดตามผลงานต่อไป